คุณครูคะ ลุงภารโรงเนี่ยนะคะ จะมาสอนภาษาอังกฤษ
ยินดีต้อนรับนะคะ คุณครูภาษาอังกฤษคนใหม่ <laughs> ถึงเวลาแก้แค้นแล้วน้องดาว
จัดเลยโฟม ชอบฟ้องครูดีนัก
ได้แล้วโฟมน้องดาว
เอามานี่เลย นิชาจัดการ
ทำไมต้องเป็นฉันล่ะโฟม
หรือจะต้องให้เป็นฉัน ฮะ นิชา
เอาไปสิ
ก็ได้
นิชา
ฉันไม่เชื่อหรอกนะว่านิชาจะเป็นคนทำ โฟม ใครเป็นคนสั่งให้นิชาทำ
ไม่รู้ค่ะ นิชาใครสั่งเธอ
คือ หนูทำเองค่ะคุณครู อย่าไปโทษเพื่อนเลยค่ะ
ทำโทษเลยค่ะคุณครู
ได้ งั้นฉันจะทำโทษพวกเธอทั้งหมดทุกคน ข้อหาอยู่แก๊งเดียวกัน
ได้ไงล่ะคะคุณครู
ทำไมจะไม่ได้ เพราะพวกเธอโกหกกันทุกคน จะพูดความจริงกันไหม ไม่งั้นตี
โฟมเป็นคนสั่งค่ะ
วิว น้องดาวเป็นคนต้นคิดค่ะ
วิวเป็นคนหาขยะมาค่ะ
นิชาเป็นคนทำค่ะ
โฟม น้องดาว เธอเป็นเด็กทุนของโรงเรียนนะ น่าจะทำตัวให้เหมาะสมหน่อย นิชาเขาเพิ่งเข้ามา เสื้อผ้าเขายังไม่มีเงินซื้อเลย แต่เขาก็ไม่ได้ทุน เธอคิดเอาเองก็แล้วกัน ครั้งนี้ครูให้อภัย แต่ครั้งหน้า เธอโดนแน่
ขอบคุณค่ะคุณครู
ขอบคุณค่ะคุณครู
อ่ะ มีอีกเรื่องหนึ่ง สัปดาห์นี้ครูวิชาภาษาอังกฤษไม่อยู่ ไปอบรมวิชาการที่เชียงใหม่ แต่ไม่ต้องดีใจไปหรอกนะ เพราะจะมีคนมาสอนวิชาภาษาอังกฤษแทน
เอ๊ะ ใครจะเข้ามาสอนแทนเหรอคะคุณครู
ขออนุญาตครับคุณครู เรียกผมหรือเปล่าครับ
อ้าว มาพอดีเลย นี่ไง คนที่จะมาสอนภาษาอังกฤษแทนครูปรีชา
คุณครูคะ ลุงภารโรงเนี่ยนะคะ จะมาสอนภาษาอังกฤษ
ทำไมเขาเป็นภารโรงแล้วทำไมเขายังไม่ทันได้สอนเลยก็โวยวายซะแล้ว เออลุงต๋องงานภารโรงยังเหลืออีกเยอะไหมเด็กๆจะต้องเข้าเรียนภาษาอังกฤษแล้วนะ
อ๋อเหลือไปทิ้งขยะอย่างเดียวแล้วครับคุณครู
โอเคเดี๋ยวทิ้งเสร็จแล้วไปสอนนักเรียนนะ
ได้ครับคุณครู
นี่โฟมน้องดาว อย่าทำแบบนี้เลย
นี่ถ้าโดนทำโทษขึ้นมาเราไม่เกี่ยวด้วยนะ
ไม่เกี่ยวได้ไง อยู่ในเหตุการณ์ก็ถือว่าสมรู้ร่วมคิด
โดนแน่
น้องดาว
อย่ายุ่งนะนิชา
น้องดาว ดันประตูเข้าไปอีกนิดนึง มันกว้างเกิน
โอเค
ยินดีต้อนรับนะคะ คุณครูภาษาอังกฤษคนใหม่
มันจะเกินไปแล้วนะพวกเธอมีอะไรจะพูดอีกไหม
คุณครูคะ คุณครูเอาภารโรงมาสอนภาษาอังกฤษหนู เขาจะสอนได้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
นี่พวกเธอติดกันแค่เรื่องนี้เองเหรอ
ใช่ค่ะ คนที่จะสอนภาษาอังกฤษก็น่าจะพูดภาษาอังกฤษได้นะคะ
ได้ ลุงตองคะ
ครับคุณครู Good afternoon, student. My name is Tong. I come from Nonthaburi. I'm a new teacher for you.
อึ้งอึ้งเลยสิ ฉันจะทำโทษพวกเธอทั้งสองคนน้องดาวและโฟม โดยการตัดทุนของเธอทั้งสองคน
อะไรนะคะครู ไม่นะคะ แบบนี้หนูก็ไม่มีเงินเรียนสิคะ
ใช่ค่ะครู
กลัวไม่ได้เรียนแต่พฤติกรรมของพวกเธอเหมือนคนไม่อยากเรียน
คุณครูครับ อย่ายกเลิกทุนเด็กเลยครับสงสารเขา
ขอโทษนะคะลุง ลุงมีสิทธิ์อะไรมาตัดสินเรื่องทุนของหนูคะ
นั่นน่ะสิ เป็นแค่ภารโรงแท้
ทำไมจะไม่มีสิทธิ์ก็ในเมื่อลุงต๋อง เขาเป็นคนให้ทุนพวกเธอ
จริงเหรอคะครู
เป็นไปได้ไงคะครู
เงินเดือนภารโรงอย่างลุง ถึงแม้มันจะน้อย ลุงไม่มีครอบครัว ลุงก็เลยแบ่งเงินส่วนนี้เพื่อเป็นทุนการศึกษาให้กับนักเรียน โดยมีทั้งหมด10ทุน โดย2ทุนในนั้น ก็คือพวกเธอ
ขอโทษค่ะลุงต๋อง
ไม่เป็นไรลูก พวกหนูยังเด็ก ยังต้องเติบโตและเรียนรู้อีกเยอะ ลุงไม่โกรธหรอก
ขอบคุณค่ะ คุณครูคะ หนูยอมรับโทษค่ะ
หนูด้วยค่ะ
ฉันทำโทษพวกเธออยู่แล้วล่ะ ไม่ต้องห่วง พวกเธอทั้งสองคนต้องสอบภาษาอังกฤษให้ได้เกรด4ไม่อย่างนั้นฉันจะตัดทุนของพวกเธอ
ได้ค่ะคุณครู หนูจะทำให้เต็มที่ค่ะ
สู้ๆนะโฟม
สู้นะน้องดาว คุณครูต่องคะ เริ่มสอนพวกเราได้เลยค่ะ
ได้เลย นักเรียนที่รักของครู
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน